Hi Bear Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะทุกคน วันนี้พี่จะพาไปต่อกันด้วย วิญญาณดวงที่ 7 ที่เราจะต้องไปช่วยเขานะ ให้น้องๆวาร์ปมาที่นี่เลยนะ นี่ตรงเกาะชิโคโร่นะ แล้วน้องๆก็โดดลงมา โดดลงไปเลย วิญญาณจะมีทั้งหมด 9 ดวงนะทุกคน ตอนนี้จะเหลือแค่3วิญญาณนะที่เราจะต้องใช้เวลาในการช่วยเหลือเนาะ พอน้องๆวิ่งมาก็มาทางเดิมเลยนะ ทางที่เราเคยมากันเป็นปกติ โอเค พอน้องๆเข้ามาเสร็จแล้วน้องๆจะเห็นเห็ดตรงนั้นอยู่5ดอก นี่คือ quest ที่เราจะทำกันในวันนี้ คือวิญญาณที่เราจะทำกันในวันนี้นะ พอน้องๆมาถึงสิ่งที่น้องๆต้องทำคือเก็บให้หมด ปับ และอาเบะเขาจะออกมานะ เสร็จแล้วพอเราคุยกับอาเบะเสร็จแล้วเนี่ย ให้น้องๆกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะ ในอีก2วันถัดไปก็คือรอให้เห็ดตรงเนี้ย เนี่ยไอเห็ดตรงเนี้ยเนี่ย มันรีขึ้นมาก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในอีก2วันข้างหน้าเลยปะ โอเคน้องๆ พอมาถึงอีก 48 ชั่วโมง 2 วันแล้วใช่ไหม น้องๆจะเห็นว่าเห็ดมันขึ้นแล้วนะ เก็บให้หมดน้องๆ ปุ๊บ อาเบะเขาจะมานะ เราก็คุยกับเขาอีกทีหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นเขาจะบ่นเราเรื่องที่เรามาขโมยเห็ดเขานะ เราก็มาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเขาจะย้ายจากตรงนี้มาตรงนี้นะทุกคน เพื่อที่จะเอาเห็ดที่เขาขอมาให้ จะเป็นเห็ดอันนี้เนาะ 3อันนะ แล้วก็เห็ดธรรมดาอีก3อันเนาะทุกคน ส่งมอบให้เขาไปเลย แล้วเราก็จะได้กล่องมานะทุกคน ในกล่องใบนี้จะมีอยู่ 20 Primogem นะทุกคนโอเคไหม
どう使うかきちんと計画してくださいね。
ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า See ya!